ドラゴニックバースト。これが我の力よ。これで終わりだ。烈、断、円、剣。
สวัสดีแฟนเพจ Ichiอิจิทุกท่านและผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิป เปิดกาชาของเกม SlimeIsekaimemories อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งรอบนี้กาชาที่มาเป็นตัวอวยของผมก็คือคาริออนนะครับเดี๋ยวเราไปดูตู้กันดีกว่าว่าเป็นยังไง
この世から消えるがいい。これで終わりだ。これが俺様の力だ。
สำหรับตู้คาริออนนะครับตู้นี้ผมรอมานานมากตั้งแต่แบบช่วงเปิดเกมแล้วบอกว่าอยากได้คาริออนนะครับกับเพื่อนแต่ว่าในที่สุดวันนี้ก็มาจนได้ ซึ่งคาริออนนะครับเป็นธาตุ space นะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตู้กันดีกว่า ตู้นะครับมาวันที่2เดือนพฤษภาคมนะครับถึงวันที่31พฤษภาคม สำหรับคาริออนก็คือเป็นธาตุ space นะแล้วก็ skill นะครับถ้าไม่ตายก็คือ Beast Law นะครับเป็นการโจมตีศัตรูเดี่ยวนะครับพลังโจมตี 450% ส่วน Battle Skill นะครับ skill แรกก็คือ Lion Den นะครับ เป็นการเพิ่ม damage ตัวเอง 10% 2 turn แล้วก็ เพิ่ม cri นะครับให้กับทีมแล้วก็ตัวเองนะครับ 20% 1 turn ส่วน skill ที่2นะครับก็คือ Mighty Roar นะครับ เป็นการเปลี่ยน soul นะครับสีส้มเป็นสีฟ้านะครับจำนวน2อันแล้วก็เพิ่ม Protection Gauge นะครับ 5% เมื่อเทียบกับตู้ก่อนนะครับ Battle Skill ตัวเนี้ยดูเหมือนจะ ไม่ดีเท่าแต่ว่าตัวเนี้ยจะมี buff ตัวเอง2 turn ผมคิดว่าถ้าเกิดจะเก่งมากๆนะทุกคนคือไอ้ตัวเนี้ย buff ตัวเองแล้วก็ให้มิริมมังกร buff แล้วก็ให้ผู้กล้า buff cri ใช่ไหมครับแล้วก็ใช้ผู้กล้าย้อนเวลา buff แบบซ้อน buff อะไรอย่างเงี้ยน่าจะโหดมากๆเป้าหมายของผมในการเปิดตู้วันนี้ก็คือทำคาริออนเวล100นะครับ แต่ว่าต้องการจากตู้แค่ตัวเดียวเนื่องจากว่าเก็บหยดน้ำ จำนวน25หยดไว้อัพให้เป็นเวล100แล้ว ดังนั้นเรามาเปิดกันเลยดีกว่าว่าเราจะเปิดกี่ step แล้วได้คาริออนหรือว่าจะต้องเปิดล้างตู้กันแน่ เดี๋ยวเรามาเปิดตู้คาริออนกันเลยดีกว่า step แรกนะฮะ ไปอะ ฉากตอนเช้า
高密度のエネルギーを検出しました。
โอ้โหฉากเช้านะทุกคนไม่เป็นไรยังมีลุ้นตัวละคร เปลี่ยนเป็นสีรุ้งนะครับ หรือแม้ก็ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีรุ้งนะ
おいおい、これって。
ดูแล้วอาจจะ เกลือนะเนี่ยไม่มีเปลี่ยนเลยแต่ว่ามีโอกาสข้างในนะครับอีกทีหนึ่ง ตัวละครแตกเป็นสีรุ้งนะ อ๋อได้ซูเฟียนะครับ อันนี้คือเป็นตัวใหม่นะ คือเหมือนตัวใหม่วันนี้มี ลูกน้องของคาริออน2ตัวนะครับมา แต่ว่าก็คือเป็นตัวสีดาวทุกคน คือน้องซูเฟียมา2ตัวเลยฮะ step แรกก็เกลือไปนะครับ ต่อไป step 2คือได้มาปิด job มาทุกคน ฉากเป็นตอนเย็นนะครับ step ที่2
高密度のエネルギーを検出しました。
急がないとヤバそうだ。このオーラは。
ลุ้นแล้วลุ้นแล้ว คืออยากให้มันเป็นลุงตอนเนี้ย จะได้ไม่ต้องลุ้นในตัวละครนะ
おいおい、これって。
นั่น ต้องมาลุ้นในตัวละครอีกแล้ว step แรกนะ step 2ลุ้นเหมือนกันเลย คือผมอะชอบแบบว่า ให้มันเป็นฉากต่อสู้เลย หรือไม่ก็เป็นคำพูดสีแดงเลย หรือไม่ก็ก่อนเข้าหน้าเปิดตัวละครเนี่ย มันจะแตกเป็นลุงเลยอะฮะ เฮ้ย นี่ลุงแล้ว
相手を見て物を言えよ。発言は許してやるが、言葉は慎重に選べ。
โอ้โหริมูรุร่างนี้นะ มีแล้ว อันนี้ก็คือการแตกข้างในตัวละครทุกคนเป็นลุง แต่คือไม่ชอบ เพราะว่าโอกาสแตกทุกคนมันน้อย อยากแบบอย่างน้อยบอกเลยว่าคุณอาจจะออก5ดาวแน่นอนตั้งแต่ตอนแรก ไม่ต้องมาลุ้นข้างในแบบนี้ เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
よろしくなのだ。明けおめなのだ。
โอ้โห มีริมร่างนี้นะ มีหมดแล้วนะฮะ มีหมดแล้ว อ่ะ step 3
平和だね。
ฉากตอนเช้า
高密度のエネルギーを検出しました。
急がないとヤバそうだ。このオーラは。なっ。おいおい、これって。
ลุ้นอีกแล้ว ได้ลุ้นข้างในอีกแล้วนะ อ่ะ ไปต่อ 3นะฮะ 4 5นะฮะ 6 7 8 9 Step นี้ก็คือเกลือนะครับ เกลือไป เหมือนกับ step แรกนะ step 2คือโอเคอยู่ ต่อให้ออกตัวซ้ำก็ตามนะอ่ะต่อไป step 4ฉากตอนเย็นนะ
高密度のエネルギーを検出しました。
急がないとヤバそうだ。このオーラは。
แตกลุงที แตกลุงที
おいおい、これって。
นี่ไงทุกคนเนี่ย คือถ้าแตกลุงตอนเนี่ย มันก็รู้ว่าจะได้แน่นอน ไม่ต้องลุ้นข้างในเหมือนตอน step 2ต้องมาแล้ว อย่างน้อยหนึ่งตัวนะ ลุ้นแล้ว คาริออนจะมาเลยหรือเปล่า ปิด job เลยไหม มาแล้วมาแล้ว
明確な仇がこれと分かれば、
ไม่ใช่แล้ว
やる気も出るというものぞ。
ฮาคุโรนะ โอ้โห อ่ะไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ออก step 4นะ ต่อไป step 5นะ
平和だね。
ฉากตอนเช้า
高密度のエネルギーを検出しました。
急がないと
ลุ้นนะลุ้นลุ้นลุ้น คือฉากตอนเช้านะครับ โอกาสออก5ดาวอะ rate ต่ำสุด ลุ้นแล้ว แตกลุ้งที
これって。
โอ้โห อ่ะ ลุ้นข้างในต่อ เผื่อข้างในมันจะแตกลุ้งอีก คือ rate drop หน้าตู้นี่เหมือนแบบเป็นตัวเลขโชว์อะทุกคน ไม่รู้ว่ามันมีผลจริงหรือเปล่า อ่ะ step 5ก็คือเกลือไป ต่อไป step 6นะ นี่ไง เนี่ย อย่างนี้แหละทุกคนต้องการอย่างนี้ คือตั้งแต่แรกเลยฉากต่อสู้ก็คือการันตีออก 5 ดาวแน่นอน
測定不能のエネルギーを検出しました。
なんだって？おいおい、これってやばいんじゃないか。
เฮ้ยตัวแรกเลยเหรอ
誰がちびっこだ。ぶち殺されたいのか。
โอ้โห มิริมเป็น protection นะฮะตัวนี้น้ำนะ มีอีกไหมเนี่ยลุ้นต่อ ก็เสี่ยวได้เปิดล้างตู้เหมือนกันนะทุกคน แต่ว่าก็คือเตรียมเพชรไว้แล้วสำหรับตัวอวยอะล้างตู้ได้ ดังนั้นถ้าเกิดใครแบบจะเปิดตู้ไหนแบบสำหรับตัวอวยจริงๆของเราอะเก็บเพชรไว้เลยทุกคน 6,000 เพชรล้างตู้ไปอะเพื่อความชัวร์ แต่ถ้าดวงดีก่อนก็ไม่เป็นไร อยากดวงดีก่อนเหมือนกัน ไม่ต้องล้างตู้ก็ได้อะไรอย่างนี้ step 6ก็ได้มา1ตัวนะ ไปต่อ step 7ฉากตอนเย็นนะ
高密度のエネルギーを検出しました。
急がないとヤバそうだ。このオーラは。なおいおい、これって。
ลุ้นแตกข้างในอีกแล้ว ครูเซียสนะครับอันนี้ก็คือตัวใหม่ที่มาคู่กับซูเฟียใช่ไหมวันนี้นะ เป็นตัว4ดาวทั้ง2ตัวที่มาใหม่นั่นเอง ไปต่อ เราเชื่อว่าท่านคาริออนต้องมาหาเรา ไม่อยากล้างตู้เลยทุกคนจริง เพราะว่าใครยังไม่ดูคลิปเปิดตู้แบบผู้กล้าอย่างเงี้ยทุกคนเบลล่ามิริมอะครับ ไปดูได้นะ ไม่อยากล้างตู้
平和だね。
ฉากตอนเย็นนะ
高密度のエネルギーを検出しました。
急がないとヤバそうだ。このオーラは。
แตกลุงที แตกลุงที สาธุ
おいおい、これって。
โอ้โห ไม่แตกลุงให้อ่ะลุยข้างในตัวละครเหมือนเดิม เหมือนแบบเกมเขาสร้างมาให้ลุ้นหลายขั้นเนาะทุกคน คือตั้งแต่ฉากใช่ไหมครับแล้วก็เป็นคำพูดสีแดง แล้วก็มาเป็นแตกลุงตอนที่ใส่ผ้าคลุมอยู่ แล้วมาแตกลุงข้างในตัวละครอีก บางเกมก็คือถ้าเกิดออกอย่างนี้เรารู้เลยใช่ไหมครับว่ามันจะไม่ได้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือทำให้ลุ้นหลายขั้นหลายตอนสำหรับสายกาชานะครับ นี่เกมนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่แบบอาจจะแบบตอบโจทย์ของคุณ ให้ได้ลุ้นกับอย่างนี้ก็คือเกลือไปนะ step 8ต่อไป step 9ฉากตอนเย็น
高密度のエネルギーを検出しました。
急がないとヤバそうだ。このオーラは。
แตกลุงที่
これって。
อ๋อไม่แตกลุงเลยทุกคนเสียใจ ไปต่อ rate หน้าตู้ไม่มีอยู่จริงนะทุกคน มันเป็น rate ที่แบบว่าหลอกล่อเหยื่อให้แบบว่าเข้ามาเปิดอะไรอย่างนี้ บอกเลย ใครไม่ใช่ main นี่ โอ้โห หลอกล่อเหยื่อมากอะ step 9นะครับ เกลือ อ่ะ ต่อไป step 10 หุ้ยฉากต่อสู้มาแล้ว นี่การันตีแน่นอนนะ มาเลยไหมมาเลยไหม
測定不能のエネルギーを検出しました。
なんだって？おいおい、これってやばいんじゃないか。
ลุ้นกันครับว่าคาริออนจะมาเลยไหมใน step 10นี้ มาตัวสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ยทุกคน เฮ้ยมาแล้ว
いかに魔王といえども、この糸の束縛より逃れることはできまい。
โอ้โห ได้โซเอนะ คาริออนยังไม่มา ไม่เป็นไร ไปต่อนะ step 11ฉากตอนเช้า
変だね。
高密度のエネルギーを検出しました。
น่ากลัวมาก
急がないとヤバそうだ。
ไม่เปลี่ยนเป็นสีแดงสักหน่อยล่ะ ฉากคำพูดน่ะ อ่ะ มาลุ้นฉากนี้แตกลุ้งต่อ
おいおい、これって。
ลุ้นข้างในแล้ว เมื่อกี้ไม่แตกลุ้นก็ลุ้นข้างในแล้ว เศร้าจริงๆ สงสัยตู้นี้เสร็จผมว่าต้องเก็บเพชรใหม่ยาวๆอ่ะ คือผมอ่ะเป็นสายดองเพชรทุกคนแล้วเปิดตัวละครที่ชอบ ก็คือเวลาตู้ไหนมาได้ตัวละครที่ชอบแทบหมดทุกตู้ทุกคน ถ้าเกิดตู้ไหนไม่ใช่แบบตัวละครที่ชอบผมก็ข้ามหมดเลยนะ อ่ะ step 11ก็คือเกลือไป step 12
平和だね。
ฉากตอนเย็น มีโอกาสได้ลุ้นการันตีแล้วทุกคน
高密度のエネルギーを検出しました。
แบบว่า
特定不能のエネルギーを検出しました。
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว อุ้ยฉากสีแดงนะฮะคำพูดสีแดง
急がないとヤバそうだ。
ออกเลยไหม ไม่ต้องไปถึงแบบล้างตู้ไหม
このオーラは。な、おいおい、これってやばいんじゃないか。
นี่แหละชอบแบบนี้ อย่าลุ้นข้างในเลย ข้างในแบบถ้าลุ้นอ่ะทุกคนโอกาสมันต่ำใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดข้างนอกแต่แรกเราก็รู้แล้วยังไงก็ออก5ดาวอย่างน้อย1ตัวแหละ ลุ้นข้างในมัน โอ้โห โอกาสเกลือสูง
この俺様が最強であると証明したかったんだがな。
เห็นไหมทุกคนมาแล้ว
この世から消えるがいい。これで終わりだ。これが俺様の力だ。
เราไม่ต้องล้างตู้นะทุกคน เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรเพิ่มไหมนะ ตู้นี้ก็คือปิดที่ step 12 ใช่ไหมเรียบร้อยนะครับสำหรับตู้คาริออนตัวที่ผมต้องการนะครับ แล้วก็ตัวอวยของผมจบที่ step 12 ไม่ต้องล้างตู้ ต่อไปนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปทำเวล100คาริออน แล้วก็ อัพ skill นะครับให้เต็มแล้วก็ใส่ของทุกอย่างที่ผมทำไว้
この世から消えるがいい。
能力を開示します。
เริ่มจากอัพเวลให้เต็ม 80 ก่อนนะ
体が軽くなったな。
จากนั้นอัพ ability นะ
<laughs> 俺様の強さは天井知らずだな。
才能解放完了しました。
<laughs> 俺様の強さは天井知らずだな。
才能解放完了しました。
<laughs> 俺様の強さは天井知らずだな。
才能解放完了しました。
เตรียมของไว้พร้อมนะครับสำหรับตัวอวยของเรา
俺様の強さは天井知らずだな。
才能解放完了しました。
เนี่ยฮะสำหรับปกตินะทุกคนถ้าเกิดเวล 80 มันจะตันที่หน้าที่ 4 หน้าที่ 5 ต้องปลดล็อกตามเวลไปเรื่อยจนถึงเวล 100 แต่ว่าเราก็สามารถใช้หยดนะครับ ตัวละครในการอัพ 1 ตัวต่อ 1 awake หรือไม่ก็ใช้หยดที่มันแตกๆเนี่ยทุกคน 5 อันต่อ 1 awake ซึ่งผมเตรียมไว้สำหรับคาริออนแล้ว ดังนั้นเราเปิดแค่ตัวเดียว แล้วอีก 25 อันเราก็ใช้อันนี้อัพเวล 100 พอดีนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครแบบว่ามีตัวอวยอะไรอย่างเงี้ย แล้วต้องการแบบอัพเวล 100 ก็สามารถใช้หยดอย่างเงี้ยอัพได้ จะได้ไม่ต้องเอาเพชรไปเปิดตู้เยอะ ขอแค่เปิดได้ตัวมันมาตัวเดียว แล้วก็ใช้หยดอย่างนี้อัพก็เวล 100 ได้เลยฮะ นี่ทุกคน คือดองมาตั้งแต่แรกอะ เพื่อท่านคาริออนนะ
対象個体が覚醒進化します。
誰にも負ける気がしねえな。
แล้วเราก็อัพเวลต่อนะ แล้วก็อัพ ability เหมือนเดิมนะครับ
体が軽くなったな。
หน้า 5
<laughs> 俺様の強さは天井知らずだな。
才能解放完了しました。
อันนี้ถือว่าเป็นตัวเลเวล 100 ตัวแรกใน ID ของผมนะ ต่อไปก็คือใส่อุปกรณ์ที่ผมเตรียมไว้นะทุกคนอวยขนาดไหน ทำสนับนะครับ สเปซไว้ 6 ดาวลุงนะครับ
最強の武人には最強の武器だな。最強の武人には最強の武器だな。最強の武人には
นี่นะครับ อันนี้ก็คือของใส่เรียบร้อย
最強の武器だな。
ต่อไปก็ skill
誰にも負ける気がしねえな。
エクストラスキルに進化させます。
誰にも負ける気がしねえな。
ユニークスキルに進化させます。
เพื่อตัวอวยนะครับ เราทำได้ทุกคน
誰にも負ける気がしねえな。
ดองมาเพื่อวันนี้โดยเฉพาะนะ
スキルを最終進化させます。最終進化に成功しました。
skill แรกนะครับ Lion Den เวล max เรียบร้อย ต่อไป skill Mighty Roar นะ
誰にも負ける気がしねえな。
エクストラスキルに進化させます。
誰にも負ける気がしねえな。
ユニークスキルに進化させます。
誰にも負ける気がしねえな。
スキルを最終進化させます。最終進化に成功しました。
ก็เรียบร้อยนะครับทุกคนสำหรับการเปิดตู้คาริออน แล้วก็การทำคาริออนเลเวล100รวมถึงอัพทุกอย่างจนเต็มนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามเพจ
うーん、暇だな。
Ichiอิจิทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปเปิดกาชาหน้า